Monster Hunter นอกจากจะเป็นเกมแอคชั่นที่มีแนวการเล่นที่สนุกแล้ว สิ่งที่เป็นจุดเด่นเป็นอย่างมากของเกมนี้ก็คงจะเป็นมอนสเตอร์ต่างๆที่ทำการปรากฏตัวภายในเกม ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายดีไซน์ออกมาเป็นจำนวนมาก และแน่นอนว่าในบรรดาเหล่ามอนสเตอร์ที่มีจำนวนมากอยู่ภายในเกมนั้น ในแต่ละคนนั้นก็จะมีมอนสเตอร์ที่ตัวเองเกลียดไม่มากก็น้อย ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคน ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวของผมเองนั้นก็มีมอนสเตอร์ที่ตัวเองเกลียดเช่นกันโดยปกติแล้วถ้าเลี่ยงได้ผมก็จะพยายามไม่เข้าไปยุ่งกับพวกมันมากนัก และต่อจากนี้ไปนั้นก็คือ ห้า อันดับมอนสเตอร์ที่ทางช่อง Jadestar Channel เกลียดเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีตัวอะไรบ้างนั้นในตรงนี้ผมก็ต้องขออธิบายเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าในบรรดารายชื่อมอนสเตอร์ที่ทำการปรากฏตัวออกมาในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแค่มอนสเตอร์ที่อยู่ในเฉพาะบางภาคเท่านั้นนะครับเพราะเนื่องจากว่ามอนสเตอร์บางตัวนั้นก็ทำการออกมาหลายภาคนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้เหมารวม เพราะเนื่องจากว่าในบางภาคเนี่ยมอนสเตอร์ตัวนั้นๆมันไม่ได้แสบถึงขนาดภาคที่ผมเกลียดนะครับ อันดับที่ห้า Lao-Shan Lung เริ่มมาด้วยตัวแรกนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับมังกรโบราณที่มีขนาดใหญ่โตมากในสมัยนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับมอนสเตอร์ที่มาใหม่ๆในสมัยนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้ใหญ่โตสักเท่าไหร่นักนะครับผม Lao-Shan Lung นั้นจะเป็นมอนสเตอร์ที่เราได้เจอกันตั้งแต่ Monster Hunter ภาคแรกสุดเลยนะครับผม โดยที่การต่อสู้กับมันนั้นก็จะมีรูปแบบที่เรียบง่ายเอามากๆ ซึ่งตัว Lao-Shan Lung นี้เนี่ยก็จะทำการเดินตั้งแต่จุดสตาร์ทไปยังถึงจุดสุดท้ายนะครับ โดยที่เราจำเป็นที่จะต้องจัดการกับเจ้า Lao-Shan Lung ก่อนที่มันจะมาทำลายป้อมปราการของเรานั่นเอง ซึ่งการต่อสู้ของมันนั้นเรียกได้ว่าแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า Lao-Shan Lung นั้นจะไม่ทำการโจมตีใดๆทั้งสิ้นใส่ตัวของเราเลยแม้แต่น้อย แต่สาเหตุหลักที่ผมเกลียดมันเนี่ยก็คือ Lao-Shan Lung ในสมัยแรกสุดนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีอาวุธที่รุนแรงขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่คุณจะไม่สามารถที่จะกำจัดเจ้า Lao-Shan Lung ได้ภายใน map แรกๆเลย โดยที่เราสามารถที่จะทำการขับไล่หรือว่ากำจัดมันได้เนี่ยก็ต้องรอจนถึง map สุดท้ายเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางของเจ้า Lao-Shan Lung นั้นเนี่ยก็อืดแสนอืดซะเหลือเกินนะครับผม โดยที่ถ้าเกิดจะทำการผ่าน quest ของมันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาทั้งสิ้นอย่างน้อยๆเนี่ยก็ สามสิบ นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าไม่ว่าเราจะตีมันแรงแค่ไหนเนี่ยมันก็จะไม่ตายนะครับ มันจะไปตายที่ map สุดท้าย แต่ในภาคหลังๆนี้ Lao-Shan Lung ก็ได้มีทำการปรับเปลี่ยน โดยที่เราสามารถที่จะกำจัดเจ้า Lao-Shan Lung ภายใน map แรกๆได้หากอาวุธของเรารุนแรงพอนะครับ อันดับที่สี่ Shen Gaoren ถ้าหากผมยกให้เจ้า Lao-Shan Lung อยู่ในอันดับที่ห้านะครับผมเจ้า Shen Gaoren นี้ก็ต้องติดอยู่ในอันดับที่สี่ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าการเล่น quest ของเจ้า Shen Gaoren นั้นก็คือจะเหมือนกับเลาชานแบบเด๊ะๆเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าจะมีความรู้สึกสนุกอยู่หน่อยก็คือเจ้า Shen Gaoren นั้นจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงกว่าเลาชานนั่นเองครับและนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถที่จะโจมตีใส่ hunter ได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตั้งใจโจมตีใส่เราก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการต่อสู้กับเจ้า Shen Gaoren นั้นก็จะสนุกกว่าเลาชานอยู่นะครับแต่ทว่าเจ้า Shen Gaoren นั้นเนี่ยก็เหมือนเลาชานเลยนะครับผมคือมันจะไม่ตายภายใน map แรกๆโดยที่มันจะไปตายในช่วง map สุดท้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการต่อสู้กับเจ้า Shen Gaoren เนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาขั้นต่ำอย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไปนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยเป็น monster ที่ถ้าเกิดเลี่ยงได้เนี่ยผมจะพยายามเลี่ยงไม่ไปยุ่งกับมันมากที่สุดนั่นเองครับผม อันดับที่สาม Kushala Daora จาก Monster Hunter ทู DOS ในยุคสมัยแรกๆของเกม Monster Hunter ที่ระบบการควบคุมนี้ยังไม่เหมือนกับในปัจจุบันนะครับ Kushala Daora นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น monster ที่น่ารำคาญที่สุดอีกหนึ่งตัวเลยทีเดียว เพราะเนื่องจากว่าเจ้า Kushala Daora นี้ก็จะมีกำแพงลมเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับซึ่งกำแพงลมของเจ้า Kushala Daora ในภาค Monster Hunter ทู DOS นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากที่สุดสำหรับนักล่าในยุคนั้นเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่ากำแพงลมของ Kushala Daora นั้นจะไม่เหมือนกับ Kushala Daora ที่ทำการปรากฏตัวออกมาในภาคหลังๆนะครับผมโดยกำแพงลมของ Kushala Daora นั้นนะครับผมสามารถที่จะทำการพัด hunter ให้ถอยหลังออกไปได้ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยในภาคหลังๆก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยของ Kushala Daora ใน Monster Hunter ภาค ทู DOS นั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดในกรณี hunter ที่ทำการเล่นธนูเป็นหลักนะครับทำการยิงลูกธนูออกไปเนี่ยลูกธนูที่ไปกระทบกับกำแพงลมของ Kushala Daora จะถูกดีดกลับมาหาตัวเรานั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเสีย damage จากลูกธนูที่เราทำการยิงออกไปด้วยตรงนี้เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าแสบสุดๆในสมัยนั้นเลยทีเดียวอีกทั้งกำแพงลมของ Kushala Daora ในสมัย Monster Hunter ภาค ทู DOS นั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมโดยที่มันจะครอบคลุมตัวของ Kushala Daora เกือบทั้งหมดเลยจริงอยู่ว่าส่วนหัวของ Kushala Daora นั้นจะไม่มีกำแพงลมนะครับเราสามารถที่จะใช้ธนูทำการยิงลงไปที่หัวของมันได้แต่ในการควบคุมของสมัยนั้นก็ยังไม่ดีเหมือนกับสมัยนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในการเล็งยิงหัวเจ้า Kushala Daora ที่ทำการลอยไปลอยมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผมและนอกจาก hunter ที่เล่นธนูแล้วนะฮะก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับ hunter ที่ทำการเล่นปืนเป็นหลักด้วยเพราะเนื่องจากว่าเมื่อเราทำการยิงกระสุนออกไปแล้วลูกกระสุนที่ไปโดนกำแพงลมของเจ้า Kushala Daora จะเบี่ยงออกไปนะครับไม่โดนตัวของเจ้า Kushala Daora เป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆในสมัยนั้นเลยทีเดียวและด้วยเหตุผลต่างๆนี้ผมจึงทำการยกเจ้า Kushala Daora ใน Monster Hunter ทู DOS ให้มาอยู่ในอันดับที่สามนั่นเองครับ อันดับที่สอง Uragaan คินจาก Monster Hunter Tri สำหรับอันดับที่สองนี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผมเกลียดแบบสุดๆเลย ถ้าเกิดในกรณีเลี่ยงได้เนี่ยผมก็จะพยายามเลี่ยงไม่ไปยุ่งกับมันจริงๆนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเจ้า Uragaan กินใน Monster Hunter Tri นี้เนี่ยเป็นอะไรที่แสบสุดๆเลยเพราะเนื่องจากว่าคางของมันนั้นจะแข็งจนตีไม่เข้าแล้วนะครับ การโจมตีของมันนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดพื้นสะเทือนทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวละครได้ชั่วคราวนะคะอีกทั้งมันจะพยายามเข้าใกล้ตัวเราบ่อยๆ แล้วเอาคางกระแทกภายในช่วงที่เรากำลังเผลอนะครับผม นอกจากนี้นะครับความน่ารำคาญของเจ้า Uragaan กินใน Monster Hunter Tri นั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่การโจมตีและคางที่แข็งแกร่งของมันเท่านั้นนะครับ แต่ทว่ามันยังคงมีเลือดที่มากอีกด้วยนะฮะ โดยที่มันเป็นหนึ่งในมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวในภาคนั้นนะครับแต่อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าสำหรับเจ้า Uragaan คินนั้นเนี่ยผมจะเกลียดมันเฉพาะในตัวที่อยู่ใน Monster Hunter Tri และ Tri G เพียงเท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้า Uragaan กินที่อยู่ใน Monster Hunter ภาคหลังๆ อย่างเช่น Monster Hunter World เป็นต้นนะครับผมอันนี้เนี่ยผมขอไม่นับนะฮะเพราะเนื่องจากว่าความน่ารำคาญและความยากของมันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยเอามากๆเมื่อเทียบกับตัวที่อยู่ใน Monster Hunter Tri เลยทีเดียวครับและด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้เองผมจึงได้ทำการยกให้เจ้า Uragaan กินเป็นอันดับที่สองใน list ของมอนสเตอร์ที่ผมเกลียดมากที่สุดนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่ง โบโบลอสจาก Monster Hunter Tri ถ้าจะให้พูดถึงมอนสเตอร์ที่เกลียดที่สุดเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคิดไปถึงเหล่ามังกรโบราณหรือว่าตัวที่เก่งๆไปในประจำภาคนั้นๆนะครับแต่ใครจะนึกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยเจ้าโบโบลอสเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรังเกียจมันมากที่สุดเลยนะฮะโดยผมรังเกียจมันถึงขั้นที่ว่าถ้าทำได้นะครับผมผมจะไม่เล่น quest ของมันเลยทีเดียวความแสบของเจ้าโบโบลอสที่อยู่ในภาค Tri นี้นะครับคือมันเป็นมอนสเตอร์ที่เดาพฤติกรรมมันได้ค่อนข้างยากนะฮะโดยที่มันมักจะมีนิสัยที่จะชอบเข้าใกล้ตัวเราอยู่บ่อยๆและทำการวิ่งวนอยู่รอบๆตัวเราโดยที่มันไม่ทำการโจมตีอะไรใส่เราเลยนะครับมันจะทำการวิ่งวนเราไปรอบๆและมันจะฉวยโอกาสโจมตีใส่เราในจังหวะที่เราเผลออยู่บ่อยๆนะครับอีกทั้งโคลนที่แปะตามตัวของมันนั้นก็เป็นตัวที่น่ารำคาญเพราะเนื่องจากว่ามันจะช่วยลดทอน damage ให้มันได้นะครับผมโดยที่ถ้าเกิดในกรณีเราไม่ได้เอาอาวุธที่เป็นธาตุน้ำไปโจมตีใส่มันเพื่อที่จะทำการล้างโคลนออกจากตัวแล้วเนี่ยมันจะอึดมากเป็นพิเศษนะครับเพราะเนื่องจากว่า damage ของเราที่ทำได้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะฮะแต่ทว่าจริงๆแล้วตัวของเจ้าโบโบลอสนั้นเนี่ยมันไม่ได้แพ้ธาตุน้ำแต่ตัวของมันแพ้ธาตุไฟต่างหากซึ่งก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแสบเอาเรื่องเลยทีเดียวและนอกจากนี้การพุ่งชนของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความรุนแรงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วในการต่อสู้กับเจ้าโบโบลอสใน Monster Hunter Tri นั้นจึงเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเปลืองยามากกว่าการให้ผมไปต่อสู้กับเหล่ามังกรโบราณเสียอีกนะครับดังนั้นแล้วผมจึงได้ทำการยกให้เจ้าโบโบลอสตัวนี้เป็นอันดับที่หนึ่งของมอนสเตอร์ที่ผมเกลียดที่สุดนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับของมอนสเตอร์ที่ผมเกลียดที่สุดในเกม Monster Hunter จากภาคต่างๆนั่นเองครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลย และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ